สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 กันยายน 2565 ขึ้น 6 ค่ำเดือน 10 เดี๋ยววันนี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบในการอ่าน เดี๋ยวผมจะให้สิริอ่านให้ฟัง ก็วิธีทำก็ไม่ยากครับเนี่ยคัดลอก ข้อความไป ก็อยากให้ หลายคนนำไปใช้เนาะ พอคัดลอกไปแล้วก็ เปิด แปลภาษาคือ แล้วก็ มาวางตรงแปลภาษาแล้วให้สิริอ่าน
วันที่ 20 กันยายน 2565 ขึ้น 6 ค่ำเดือน 10 วันนี้มาพบสีของท้องฟ้าเขียวสดใสเมฆควบแน่น และมีลมสงบอบอ้าวร้อนมากแดดแรง เพราะท้องฟ้าสีสดใสตอนเช้าเช้ามีหมอกเหมือนจะเข้าหน้าหนาว ท้องฟ้ามีเมฆเกล็ดปลาฟ้าสูงลิ่วเลย พอมาสายๆเริ่มพบฟ้าเปิดสดใสเมฆควบแน่นตามภาพเลยความจริงเราพบอากาศแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนมาแล้ว ซึ่งลักษณะอากาศ 2-3 วันมานี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ในหลักความสมมาตร แน่นอนครับว่าในอีก 6 เดือนหรือ 180 วันข้างหน้า บ้านเราจะเจอกับอากาศร้อนอบอ้าวมากในช่วงวันที่สมมาตรกันคือช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มีนาคมรับรองว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวมากตามหลักการที่มันสมมาตรกัน และมันยังบอกถึงความสมมาตรอีก 30 วันข้างหน้าว่าช่วงวันเวลาอีก 30 วันช่วง 15 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมความกดอากาศสูงน่าจะแผ่ซึมลงมาทำให้วันที่ 20 ตุลาคมลมหนาวแผ่วลงมาถึงบ้านเราเป็นม้าเร็วมาเตือนว่าลมหนาวกำลังจะลงมา ทำให้ภาคเหนือฝนไม่มีแล้วตามที่เคยพยากรณ์เอาไว้แต่ก่อนจะพูดคุยไม่ถึงจุดนั้นมาเอาใกล้ๆนี้ก่อนว่านับจากช่วงนี้ไปเราจะมีโอกาสพบหย่อมความกดอากาศต่ำพัฒนาตัวนำฝนมาบริจาคให้เราได้ในระยะใกล้ๆนี้หรือไม่ จากการพบข้อมูลบันทึก 180 วันของวันที่ 23 24 25 กันยายนที่พบว่ามีลมใต้พัดแรงซึ่งการพบลมแรงเชื่อได้ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำสักที่สามารถพัฒนาตัวขึ้นและข้อมูลต่อมายังพบเมฆฝุ่นหลังจากนั้น โดยผมเคยพยากรณ์เอาไว้ว่าช่วง 23-25 นี้จะมีโลพัฒนาตัวและเข้ามามีอิทธิพลในบ้านเราช่วงปลายปลายกันยายนถึงวันที่ 6 ตุลาคม ตามที่พบเมฆฝุ่นที่เป็นสภาวะฝนตกหนัก อาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนมาแช่ และอาจเป็นช่วงที่น้ำหลากได้ซึ่งสภาวะอากาศของปลายกันยาต่อตุลาคมมันยังนำไปบอกเล่าเรื่องราวของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มันจะไปมีผลกระทบทางภาคใต้เชื่อว่าจะมีพายุเข้าไปมีผลกระทบทางภาคใต้ ช่วงการพบลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังที่แรงช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนตามหลักของการจับคู่ลมมรสุมเพราะช่วง 180 วันที่แล้วลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังที่แรงค่อนข้างกระโชกซึ่งมันจะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลา 180 วันที่มันสมมาตรกันมีลมหนาวที่พัดแรงทำให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นจัดฝนหนักในระยะเวลา 4-5 วันนี้ความกดอากาศสูงอีกระลอกคงประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายน ซึ่งระลอกนี้บอกถึงเมฆฝุ่นด้วยเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นอกเหนือจากความกดอากาศสูงและปลายปลายพฤศจิกายนช่วง 26 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนลมหนาวพัดแรงขึ้นมันจะมีพายุไหมเพราะสัญญาณมันไม่ชัด อาจเป็นได้แค่หย่อมโลอากาศหนาวจะมีความเย็นเป็นจริงเป็นจังต่อเมื่อเข้าเดือนธันวาคมไปแล้วเราถึงจะเห็นอุณหภูมิที่ลดต่ำลงจากการพบลมพัดต่อเนื่องของลมมรสุมประจำฤดูถึงแม้อาจไม่ถึงขั้นหนาว แต่มีลมอีสานลงมาต่อเนื่องแต่อากาศที่จะเย็นจริงๆน่าจะมาจากการจมตัวของลมชั้นบนหรือที่เรียกว่าหนาวฟ้าช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะน่าจะมีแอนตี้ไซโคลนิกอยู่เหนือประเทศ ซึ่งลมแบบนี้มันอาจมีผลกระทบที่เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตามมาเพราะช่วงข้อมูล 180 วันของวันที่ 3 และวันที่ 4 มกราคม 2567 มันมีลมสวนทิศลมอาคเนย์เมฆฝุ่นเป็นข้อมูลซึ่งตีความว่ามันคืออิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตก เหตุผลที่ว่าถ้ามีลมหมุนตามเข็มแล้วเกิดมีลมอาคเนย์หรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสยขึ้นมันอาจทำให้เกิดอากาศแปรปรวนจะเกิดอะไรคือต้องพยากรณ์ตามบันทึกเอาไว้ก่อนและต่อมาช่วงวันที่ 9 มกราคมถึงวันที่ 13 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงอีกระลอกพัดปกคลุมประเทศไทยระลอกนี้อาจทำให้ลงไปถึงภาคใต้ตอนล่างและฤดูหนาวในปีนี้บอกไว้เลยว่ามันจะพัดยาวนานกว่าทุกปีและช่วงที่แรงมากๆที่หนาวดอกงิ้วดอกจานช่วง วันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ผมให้ว่าเป็นไฮไลท์ของฤดูหนาวประจำปีนี้เศษ 2566 ส่วน 2567 ซึ่งการที่จะมีการพยากรณ์แบบนี้ได้ คงไม่มีใครจะมาพยากรณ์ลักษณะนี้ได้ นอกจากอุตุภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถทำได้ และทำมาต่อเนื่องยาวนาน เพราะเรามีหลักการของตนเองที่เชื่อว่าใครก็ยังทำไม่ได้สวัสดี
ครับตามนั้นนะครับ ถ้าใครไปอยากอ่านก็เพราะว่า <coughs> ในการเอามาชี้แจงตอนนี้ก็สามารถเอาไอ้ภาพมาประกอบได้ด้วย ถ้าใครมาดูช่อง YouTube ก็ เปรียบๆ ก็คงสวัสดีแล้วครับแค่นี้แหละครับ